วิวาทะ เผ็ดร้อน ระหว่างพรรคภูมิใจไทย กับพรรค เพื่อไทย ตอนนี้กลายเป็นการสวนหมัดแต่ไม่เว้นแต่ละวันนะฮะ การเปิดศึกไม่เว้นแต่ละวัน เรื่องของภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่เพื่อไทยกับพรรคประชาชน นะครับ ล่าสุดนี่มีวิวาทะอะไร นะฮะก็มีการเลือกตั้งซ่อมกันที่ศรีสะเกษนะ จัดเต็มไปหาเสียงกันเต็มที่ นะฮะ ก็ จำได้ไหมครับ คุณ ทักษิณสทร นะฮะก็บอกว่าเฮ้ยว่า ว่าเป็นไปได้อาจจะชวนคุณ อนุทินกลับมาร่วมรัฐบาล นะคือตลับพรรคประชาชนเนี่ย ปิดโอกาสไม่มี แปลว่าพร้อมที่จะชวนคุณอนุทินกลับมาเป็นรัฐบาล วันนี้นักข่าวถามคุณอนุทินนะครับ ว่า เอ๊ะคุณทักษิณก็บอกจะจะจะชวนมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งมาไหม คุณอนุทินเสี่ยหนูบอกว่า ไม่เสียเวลากับการเมืองที่ไร้ประโยชน์ครับ คุณอนุทิน เชื่อว่า นายกซึ่งตอนนี้ ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับแพทองธาร อยากให้ร่วมรัฐบาล แต่ไม่มั่นใจพ่อนายก เพราะลูกอยากให้ร่วมรัฐบาลแต่คนเป็นพ่อเนี่ยไล่ทุกวัน ไล่ทุกวัน ไม่ยอม ชัดเจนแตกหัก นะฮะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราได้ยิน คำพูดจากทางกระทรวงมหาดไทยจากคนของรัฐบาล พูดหลายครั้ง นะครับว่า ผลงานรัฐบาล ภูมิใจไทยโดยเฉพาะมหาดไทยไม่เข้าตา มือไม่ถึงไม่ทำตามนโยบายเตะทวงดึงเวลา คุณอนุทิน ผมว่าคุณนวีคงกลัวเหมือนกันนะ คุณอนุทินวันนี้บอกว่า ท้าพิสูจน์ดิ ผลงาน มหาดไทยยุคมทหนูเนี่ย แน่จริงพิสูจน์กัน มั่นใจว่าทำเต็มที่ มีแต่คนมา อยากได้ตำแหน่งมหาดไทยไปก็เลยหาข้ออ้างเอา นะฮะ แล้วก็ย้อนถามคุณทักษิณเนี่ยบอกว่า คุณทักษิณบอกว่าการเมืองไม่ถึงทางตัน แต่ว่า คุณอนุทินบอกว่า แต่มันไม่ถึงจุดหมายอะนะครับเอาละนี่ก็แค่เป็นแค่สะท้อนว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้เนี่ย มันเป็นพรรคฝ่ายแค้นมากกว่ากับ อดีตพรรคร่วมรัฐบาล ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยก็ซัดกันแหลก นะซัดกันแหลก นะ ก็ ต้องคนบอกว่าพรรคฝ่าย ค้านอย่างอนุทินเนี่ยโอ้โหทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้รวดเร็วมาก ส่งคนรุ่นใหม่ออกมายืนแถวหน้าซัดหมัดกับทางพรรคเพื่อไทยกับรัฐบาลอนุทินเองก็อัดไม่เบานะฮะแต่ก็มีคำถามว่าคุณอนุทิน เป็นซัดรัฐบาลทุกวันเลย ไอ้สุดตอนที่เป็นรัฐบาลเนี่ย ตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ทำไมแบบ หวานจ่อย ครับท่านนายกครับ ผมพร้อมตามนโยบายทุกอย่างครับ อะไรก็ได้แล้วแต่นายกจะบัญชาครับ แต่สมัยพอเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเป็นคนละคนครับอ่าอันนี้เข้าใจได้ว่าการเมืองก็คือการเมือง นะครับการเมืองก็คือการเมือง นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็มีเรื่องเขากระโดงซึ่งคุณภูมิธรรมรัฐมนตรีมหาดไทยผมก็ต้อง ย้ำต้องจัดการเรื่องเขากระโดงให้ไวเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงและว่าตามกฎหมาย คุณอนุทินบอกว่าเอาเลยที่ดินเขากระโดงทำตามกระบวนการเลยนะฮะ อ๋อนี่คือการท้าทายกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ มีอันหนึ่ง มีอันหนึ่ง วาทกรรมจะได้ไหมฮะ พรรคเพื่อไทย ตอนหาเสียงเคยบอกว่าภูมิใจไทย ไล่หนูตีงูเห่าคือให้เพื่อไทยเนี่ยมันไล่หนูไล่หนูคือคุณอนุทินแหละตีงูเห่าคือตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินเป็นประเภทประเภทพวก ทางการเมืองนะเป็นพวกที่เลี้ยงงูเห่าอ่ะนะฮะ ตอนนี้คุณอนุทินบอกไม่ใช่มันต้องเป็น ไล่หนูซื้องูเห่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยทำเรื่องนี้มากกว่า นะฮะ ไล่หนูซื้องูเห่า นี่ย้อนไปที่เพื่อไทยบอกเพื่อไทยเนี่ยไล่หนูแล้วพยายามไปซื้องูเห่ามาอยู่ในคอกเพราะตอนนี้เสียงไม่พอ นะฮะอ่ะทั้งหมดนี้ เป็นสีสัน เป็นสีสันไม่ใช่สาระหลัก นะ สาระหลักก็คือว่าฝ่ายค้าน ก็ต้องทำหน้าที่ อย่างเป็นฝ่ายค้านที่ทำเพื่อเป็นเรื่องประเด็นของสังคมประโยชน์ประชาชนอย่างแท้จริง เรื่องแค้นเรื่องเช็คบิลก็ต้องมี นะเรื่อง คุณทักษิณกับคุณเนวินหรือคุณทักษิณกับคุณอนุทิน ก็ซักกันอย่างนี้แหละ แต่ไม่มีหลายเรื่องที่รอพิสูจน์นะเรื่องเขากระโดงอ่ะของ ที่คนพุ่งไปที่พรรคภูมิใจไทย เรื่องที่ดินแอลพายที่คุณพุ่งไปที่เพื่อไทยดูซิสองเรื่องนี้จะเอาอย่างไร นะครับ อันนี้ถือว่าไล่แบบเร็วๆสำหรับภาคการเมือง นะครับสำหรับภาคการเมืองเนาะ